เรือดำน้ำ S ยี่สิบหก T ถือเป็นหนึ่งในขุมพลังทางทหารที่ทันสมัยที่สุดที่กองทัพเรือไทยกำลังจะได้รับเข้าประจำการ และสิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือหากเรือดำน้ำปฏิบัติภารกิจโจมตีต่อเรือรบของศัตรูจริงๆ มันจะติดต่อสื่อสารกับหน่วยอื่น ต่อได้อย่างไร เพราะการสื่อสารของเรือดำน้ำเต็มไปด้วยความท้าทายทั้งในด้านการหลบเลี่ยงการตรวจจับสัญญาณและการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่ถูกส่งออกไป ความลับของ S ยี่สิบหก ที่อยู่ที่การผสมผสานเทคโนโลยีและกลยุทธ์ขั้นสูงเพื่อรักษาความเงียบและการพรางตัว ขณะเดียวกันก็ยังสามารถติดต่อกับหน่วยบัญชาการและกำลังรบที่ร่วมปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อ S ยี่สิบหก T ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนเข้าสู่พื้นที่โจมตีข้อมูลจะถูกส่งจากศูนย์บัญชาการกองทัพเรือผ่านระบบเข้ารหัสชั้นสูง โดยใช้คลื่นวิทยุความถี่ต่ำพิเศษวงเล็บเปิด F วงเล็บปิดที่สามารถทะลุผ่านน้ำทะเลได้ลึกพอสมควรทำให้เรือดำน้ำยังคงรับสัญญาณได้แม้อยู่ใต้น้ำลึก อย่างไรก็ตามการส่งสัญญาณกลับขึ้นไปไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคลื่นนี้มีข้อจำกัดด้านความเร็วและปริมาณข้อมูล เรือดำน้ำจึงมักใช้วิธีส่งข้อความสั้นแบบเข้ารหัสเช่นตัวเลขหรือรหัสเฉพาะเพื่อบอกสถานะ หรือคำสั่งอย่างรวดเร็ว ลดเวลาในการส่งและลดความเสี่ยงในการถูกตรวจจับในระยะโจมตีจริงเรือดำน้ำสามารถใช้อากาศยานเสาหรืออุปกรณ์ลอยน้ำชูขึ้นเหนือผิวน้ำเพื่อส่งสัญญาณวิทยุความถี่สูงไปยังดาวเทียม ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังศูนย์บัญชาการหรือหน่วยรบอื่นบน โดยใช้เทคนิค Burst Tolerance มิคือที่ส่งข้อมูลเข้ารหัสในเวลาไม่กี่วินาทีแล้วตัดการเชื่อมต่อทันที ศัตรูจึงแทบไม่มีเวลาพอที่จะจับทิศทางของสัญญาณได้นอกจากนี้ S ยี่สิบหก คือยังสามารถใช้การสื่อสารใต้น้ำแบบเสียง วงเล็บเปิด Restricted Communication วงเล็บปิดผ่านโซน่าพิเศษในการติดต่อกับเรือผิวน้ำหรือเรือดำน้ำในทีมเดียวกันแม้จะมีข้อจำกัดด้านระยะทางและความเร็วของข้อมูล แต่มีความปลอดภัยสูงเพราะเสียงถูกรวมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมใต้น้ำในภารกิจสมมุติหาก เอฟ ยี่สิบหก ที่ต้องแอบเข้าใกล้เรือศัตรูเพื่อเตรียมยิงทอร์ปิโด หน่วยสนับสนุนอย่างเรือฟริเกตหรือเครื่องบินตรวจการจะส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของศัตรูลงมาให้แบบเข้ารหัสผ่านคลื่น Help ทำให้เรือดำน้ำสามารถรับรู้สถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาในทางกลับกันหากต้องส่งข้อมูลกลับ เช่นการพบเป้าหมายหรือการยิงตอร์ปิโด S ยี่สิบหก ที่จะส่งออกไปเพียงรหัสสั้นนที่มีความหมายชัดเจนต่อกองบัญชาการ ซึ่งช่วยลดเวลาและความเสี่ยงในการสื่อสารระบบดาวเทียมทางทหารก็เป็นอีกช่องทางที่ S ยี่สิบหก ที่ใช้ โดยจะเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ที่ยกขึ้นเหนือผิวน้ำเป็นระยะในสถานการณ์ที่ปลอดภัยสามารถส่งข้อมูลภาพ เสียงหรือพิกัดแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยบัญชาการได้แต่เมื่อใกล้เวลาการโจมตีเรือดำน้ำจะลดการติดต่อสื่อสารให้น้อยที่สุด เหลือเพียงการใช้โซนาใต้น้ำหรือการปิงสั้นนเพื่อส่งรหัสที่ตกลงกันล่วงหน้า เช่นการเริ่มโจมตีหรือการถอนตัวทันทีระบบทั้งหมดนี้ทำงานบนพื้นฐานของการเข้ารหัสที่ซับซ้อน ซึ่งเปลี่ยนรหัสทุกครั้งที่มีการส่งข้อมูลทำให้แม้ศัตรูดักจับสัญญาณได้ก็ไม่สามารถถอดรหัสทันเวลา
อีกทั้ง เอส ยี่สิบหก ที่ยังถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับเครือข่ายรบของกองทัพไทยในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ กองเรือผิวน้ำหรือแม้แต่กองทัพอากาศผ่านระบบ ฟี ซี วงเล็บเปิด Command Control Communication Computation Intelligence Surveillance Reconnaissance วงเล็บปิด ซึ่งเป็นหัวใจของสงครามยุคใหม่ ในสมรภูมิสมมุติ เอส ยี่สิบหก ที่เคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบในทะเลลึกกำลังเข้าใกล้เรือรบศัตรูข้อมูลจากกองบัญชาการถูกส่งลงมาในรูปแบบรหัสสั้นนที่แปลความหมายตรงตามแผนปฏิบัติการ ขณะเดียวกันเครื่องบินตรวจการและเรือฟริเกตไทยก็ส่งข้อมูลเสริมให้ต่อเนื่องโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว เมื่อถึงระยะยิงกัปตันส่งสัญญาณยืนยันการพร้อมพร้อมปฏิบัติการด้วยรหัสสั้นนใช้เวลาไม่ถึงสองวินาทีแล้วตัดการเชื่อมต่อทันที ก่อนจะสื่อสารครั้งสุดท้ายกับเรือสนับสนุนผ่านโซน่าโดยการปิงรหัสเพื่อบอกว่าจะยิงภายในเวลา หกสิบ วินาทีหลังจากได้รับการตอบรับตอร์ปิโดถูกปล่อยออกไปเสียงระเบิดที่ตามมาบ่งบอกถึงความสำเร็จ แต่เรือดำน้ำก็ต้องรีบถอนตัวพร้อมพร้อมส่งสัญญาณปิงใต้น้ำบอกสถานะให้หน่วยสนับสนุนเข้าใจโดยไม่ต้องใช้ข้อความยาวใดต่อเหตุการณ์สมมุติทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการสื่อสารของเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ยังอาศัยยุทธวิธีที่รัดกุมการตกลงรหัสล่วงหน้าและการใช้สัญญาณที่สั้นกระชับปลอดภัยสูงสุด ทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาเพื่อให้กองทัพไทยสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมั่นคงแม้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง การสื่อสารที่ถูกต้องและปลอดภัยคือหัวใจสำคัญของสงครามยุคใหม่ และสำหรับ เอส ยี่สิบหก ที ทุกสัญญาณคือชีวิต ทุกคำคือความลับและทุกการเชื่อมโยงคือกุญแจสู่ชัยชนะบนสมรภูมิแห่งท้องทะเลลึกเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่สร้างความได้เปรียบด้านการโจมตีใต้น้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือแห่งการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้กองทัพไทยก้าวเข้าสู่เครือข่ายสงครามสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง เพราะในสนามรบยุคปัจจุบัน ความเร็วและความถูกต้องของข้อมูลคือปัจจัยที่จะชี้ชะตาว่าใครจะเป็นผู้ครองความได้เปรียบ ความล่าช้าเพียงไม่กี่วินาทีอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ และการที่ เอส ยี่สิบหก ที สามารถสื่อสารกับหน่วยบัญชาการและหน่วยรบอื่น ต่อได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาวะคือการยืนยันว่าไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่สมรภูมิที่ใช้ข้อมูลเป็นอาวุธหลักควบคู่กับกำลังไฟหนึ่งในประเด็นที่ทำให้เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที น่าสนใจคือการออกแบบระบบเสาอากาศที่สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเสาอากาศแบบลาก วงเล็บเปิดโทบุยันเทนวงเล็บปิดที่ลอยอยู่ใต้น้ำตื้นเพื่อรับคลื่นความถี่ต่ำพิเศษหรือเสาอากาศแบบยืดชูขึ้นมาเหนือผิวน้ำเพื่อเชื่อมต่อกับดาวเทียมในช่วงเวลาสั้น ต่อเทคโนโลยีเหล่านี้ต้องทำงานอย่างแม่นยำเพราะหากใช้นานเกินไปจะเพิ่มโอกาสให้ศัตรูตรวจจับได้
ดังนั้นลูกเรือจำเป็นต้องฝึกฝนขั้นตอนการใช้งานให้รวดเร็วที่สุดเช่น ยกเสาขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีเพื่อรับส่งข้อมูล แล้วรีบเก็บกลับลงไปเพื่อกลับเข้าสู่โหมดเงียบนอกจากนั้นความซับซ้อนของการเข้ารหัสสัญญาณยังเป็นอีกชั้นของการป้องกัน ข้อมูลที่ส่งออกไปจาก S ยี่สิบหก ที ไม่ได้เป็นข้อความธรรมดา แต่เป็นรหัสที่ถูกแปลงซ้ำหลายชั้นเช่น การเข้ารหัสแบบขั้นสูงผสมผสานกับอัลกอริทึมที่ออกแบบเฉพาะทางทหาร เพื่อให้แม้แต่คู่ต่อสู้ที่มีระบบดักสัญญาณทันสมัยก็ไม่สามารถถอดรหัสได้ทันท่วงที ที่สำคัญรหัสเหล่านี้เปลี่ยนใหม่ตลอดเวลาหรือที่เรียกว่า One Time Code เมื่อใช้แล้วจะถูกยกเลิกทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกนำมาใช้ซ้ำการสื่อสารที่ดูเหมือนเป็นเพียงรหัสตัวเลข สองถึงสาม หลักนั้นจริง ต่อแล้วเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและการป้องกันระดับสูงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเมื่อพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์ เรือดำน้ำ S ยี่สิบหก จี ไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายปฏิบัติการร่วมวงเล็บเปิด Integrated แนห้องวงเล็บปิด ที่ประกอบไปด้วยเรือฟริเกตเรือคอร์เวตเครื่องบินลาดตระเวน และแม้แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศบนบก ทั้งหมดถูกเชื่อมเข้าด้วยกันผ่านระบบ วี สี่ สู่วงเล็บเปิดคือแมงขึ้นเทออ Communication Computer Intelligence Surveillance Reconnaissance วงเล็บปิดจุดแข็งคือการที่ทุกหน่วยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่นภาพจากดาวเทียมการตรวจจับด้วยเรดาร์และตำแหน่งเป้าหมาย ซึ่งทำให้การวางแผนและการตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างแม่นยำกว่าที่เคยตัวอย่างหนึ่งที่ถูกนำมาอ้างถึงในการฝึก คือการจำลองสถานการณ์ที่ S ยี่สิบหก ที ต้องเผชิญหน้ากับกองเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ของศัตรูในสถานการณ์เช่นนี้ เรือดำน้ำเพียงลำเดียวไม่อาจทำงานได้สำเร็จจำเป็นต้องอาศัยการสนับสนุนจากหลายหน่วยเช่น เครื่องบินลาดตระเวนที่บินในระยะปลอดภัย เพื่อหาตำแหน่งกองเรือจากนั้นส่งข้อมูลลงมาผ่านคลื่นรับไปยัง S ยี่สิบหก กีซึ่งขณะนั้นยังคงซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำลึกเมื่อใกล้ถึงเวลาปฏิบัติการเรือดำน้ำต้องยืนยันสถานะกับเรือสนับสนุนโดยใช้รหัสสั้น ต่อที่ตกลงไว้ล่วงหน้า และรหัสเหล่านี้จะสื่อความหมายได้ทันที เช่นเริ่มโจมตีหรือถอนตัว โดยไม่จำเป็นต้องอธิบายยาวๆสิ่งที่ทำให้ S ยี่สิบหก ที แตกต่างจากเรือดำน้ำรุ่นเก่า คือความสามารถในการทำงานแบบเนียน วงเล็บเปิดแซเล Communication วงเล็บปิดทุกสัญญาณถูกออกแบบให้ใช้เวลาสั้นที่สุดลดโอกาสที่ระบบตรวจจับของศัตรูจะระบุทิศทางได้ ยิ่งไปกว่านั้นเรือยังสามารถใช้การสื่อสารใต้น้ำด้วยเสียงพิเศษวงเล็บเปิด Acoustic Bass วงเล็บปิดที่แฝงตัวไปกับเสียงธรรมชาติของท้องทะเล เช่นคลื่นน้ำวนหรือเสียงสัตว์ทะเลการซ่อนสัญญาณเหล่านี้ทำให้แม้ศัตรูใช้โซนาร์ที่มีความละเอียดสูง ก็ยากที่จะจำแนกได้ว่าเป็นเสียงธรรมชาติหรือเป็นการสื่อสารจริงหากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ จะเห็นได้ว่าการสื่อสารของเรือดำน้ำคือหนึ่งในปัจจัยชี้ขาดตัวอย่างเช่นในช่วงสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาและโซเวียตต่างพัฒนาเครือข่ายคลื่นแนวขนาดใหญ่ เพื่อสื่อสารกับเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ของตน เพราะเรือเหล่านี้ต้องดำน้ำเป็นเวลาหลายเดือนและไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้การเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นทำให้กองทัพไทยเลือกที่จะติดตั้งระบบที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งคลื่นวิทยุ ดาวเทียมและโซนาร์ใต้น้ำเพื่อให้เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก พี มีทางเลือกหลายรูปแบบในการติดต่อขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการฝึกซ้อมการสื่อสารร่วมในสภาวะวิกฤต ตัวอย่างเช่นหากมีการจำลองว่ากองทัพเรือศัตรูส่งเรือดำน้ำเข้ามาใกล้ชายฝั่งไทย ยี่สิบหก ทีต้องทำหน้าที่ตรวจจับและแจ้งเตือนโดยทันที แต่ในสภาวะเช่นนี้ความเสี่ยงคือสูงมาก เพราะหากเปิดสัญญาณนานเกินไปศัตรูอาจตรวจพบตำแหน่งของเรือดำน้ำเอง ดังนั้นกัปตันและลูกเรือต้องฝึกใช้รหัสที่สั้นและกระชับที่สุดเช่นการปิงใต้น้ำสองครั้งเพื่อแจ้งว่า พบศัตรูหรือการส่งรหัสตัวเลขเพียงสามหลักผ่าน Response Between เพื่อรายงานพิกัดเมื่อศูนย์บัญชาการได้รับข้อมูลแล้ว จะสามารถสั่งการเรือผิวน้ำหรือเครื่องบินเข้าโจมตีได้ โดยทันทีความได้เปรียบเชิงจิตวิทยาก็เป็นอีกปัจจัยที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อศัตรูไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเรือดำน้ำไทยกำลังซ่อนอยู่ตรงไหนกำลังสื่อสารกับใคร หรือกำลังจะโจมตีเมื่อใดความไม่แน่นอนนี้จะกดดันฝ่ายตรงข้ามอย่างมากทำให้ต้องใช้ทรัพยากรในการป้องกันมากเกินความจำเป็น เช่นต้องเปิดเรดาร์ตลอดเวลาใช้โซนาร์กวาดหาวัตถุต้องสงสัยหรือแม้แต่ปรับเส้นทางเดินเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตี ซึ่งทั้งหมดนี้คือการสร้างภาระให้ฝ่ายตรงข้าม โดยที่ ยี่สิบหก ทีไม่จำเป็นต้องลงมือโจมตีจริงๆ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การที่ไทยมีเรือดำน้ำที่สามารถสื่อสารและปฏิบัติการร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังเป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรองในภูมิภาคอาเซียน เพราะในปัจจุบันหลายประเทศต่างก็เร่งเสริมสร้างกำลังเรือดำน้ำของตนเอง เช่นเวียดนามที่มีเรือดำน้ำชั้นกิโลจากรัสเซีย สิงคโปร์ที่มีเรือดำน้ำสมัยใหม่จากเยอรมนี หรืออินโดนีเซียที่ร่วมมือกับเกาหลีใต้การที่ไทยมีเรือ S ยี่สิบหก ทีพร้อมพร้อมระบบสื่อสารขั้นสูงทำให้ไม่ด้อยกว่าประเทศใด และสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการพหุภาคีวงเล็บเปิด Multilateral เพวงเล็บปิดกับกองทัพพันธมิตรได้ทันทีหากจำเป็นลองจินตนาการถึงฉากการฝึกซ้อมในอนาคต เมื่อเรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ทีของไทยปฏิบัติการร่วมกับเรือฟริเกตติดระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินขับไล่จากกองทัพอากาศ การสื่อสารระหว่างกันจะเป็นแบบเครือข่ายไร้รอยต่อวงเล็บเปิด Seamless และพงวงเล็บปิดที่ข้อมูลทุกชิ้นถูกแลกเปลี่ยนในทันที เช่นตำแหน่งของเป้าหมายที่ตรวจพบจากดาวเทียมถูกส่งต่อไปยังศูนย์บัญชาการจากนั้นข้อมูลเดียวกันถูกกระจายไปยังเรือดำน้ำ เครื่องบินและหน่วยผิวน้ำทุกคนจึงเห็นภาพสถานการณ์เดียวกันพร้อมๆกันในเวลาเกือบเรียนไทย สิ่งนี้คือหัวใจของสงครามสมัยใหม่ที่ไม่ใช่เพียงแค่การมีอาวุธที่ทรงพลัง แต่คือการมีข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลาสุดท้าย สิ่งที่ทำให้เรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ที่ของกองทัพไทยทรงคุณค่าไม่ใช่แค่ขีดความสามารถในการซ่อนตัวหรือการโจมตี แต่คือการที่มันสามารถเชื่อมโยงเข้าสู่เครือข่ายสงครามยุคใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบทุกสัญญาณที่ส่งออกไปเต็มไปด้วยการเข้ารหัสและการวางแผนล่วง